สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ มาโอซาก้านะคะ มากับกรุ๊ปทัวร์แต่ว่า ไกด์หายค่ะ หายไปไหนไม่รู้ เดี๋ยวเรารอรอดูก่อนว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
Continue to insert the banknotes.
ถูได้แค่สองพันเยนเองเหรอ
อ๋อ
Please take the statement.
แต่มัน rate แพงมากเลยนะ
Banknotes will be paid next.
อ๋อเครื่องแรกนี่ rate แพง
อืมโอ้ติดบัตรเลย
อันนี้นะคะ
ติดหัว
ซื้อกาแฟ
อ่ะหยกจิ้มเลย
จิ้มแรงไหมเนี่ย อ่ามา
ไม่ใช่ออกมาสองอันนะ ออน
นี่นะคะเราก็ จากสนามบินคันไซนะคะ เรากำลังจะเข้าไป ในตัวเมืองเพื่อกินข้าวนะคะ เดี๋ยวเราจะ
รู้สึกไกด์กลับมาแล้วนะคะ
ไกด์กลับมาแล้วนะคะทุกคน เราไม่เป็นผู้ประสบภัยแล้วนะคะ
อ่ะโอเคนะครับนี่เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ที่โอซาก้าเนอะนะฮะ
ปิด
ที่อยู่ที่เนี่ยก็คือเขากำลังพิจารณาเพราะว่า
เรา ไปกินข้าวกลางวันกันนะคะ อันนี้เขาพามากินปิ้งย่าง เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ที่เกียวโต เราถึงเกียวโตแล้วนะคะ อืม
ไปดูเครื่องเขียนไหม
ซื้อดิจะได้ไปซื้อเครื่องเขียน
ระหว่างรอ
แต่รู้สึก
อาหาร
แต่รู้ทำไมรู้สึกว่าผิวหน้าหนูมันขาวกว่าแขน
อ๋อ เด็กน้อยก็กำลังเล่นเกมนะคะ
เกมบ้าเลย
เมื่อกี้นอน อันนี้มือปิ้งของเรานะคะ คุณพ่อน้องเฟิร์ส นี่นะคะที่นี่ ขนมหวาน อันนี้เป็นแนวปิ้งย่าง สลัด แล้วก็มีซูชิด้วยนะคะ ซูชิรสชาติดีเชียว นี่เรามาถึงวัดน้ำใสนะคะ เรากำลังขึ้นไป นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะ อ่า อันนี้มีของกินด้วยนะ แต่เขาบอกว่า ภายในวัดไม่ เขาไม่ควรเดินเอาของกิน ขึ้นไป เดี๋ยวเราไปไหว้พระก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าเราจะกินอะไรเราค่อยมาแวะกิน ด้านล่างนะคะ ก็จะมีของให้ ซื้อแล้วก็ ระวังรถ แล้วก็จะมี ชุดกิโมโนให้เช่าด้วยนะคะ เราก็สามารถใส่ชุดแต่งเป็นธีมของญี่ปุ่นได้เลย ข้างล่างนี่ก็จะมีพวกชา ก็เดี๋ยวค่อยมาดู เราจะขึ้นไป ไหว้พระก่อน หอมกลิ่นชาเขียวมากเลยจ้า มีคนแต่งชุดเป็นนักเรียนด้วยหรือเป็นนักเรียนจริงๆเนี่ย โอ้ยขนมเยอะแยะเลยอ่ะ คนค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเป็นที่ท่องเที่ยวที่ใครก็ต้องมานะคะที่นี่ ดูสิคะ เยอะมาก เยอะมาก โห มีนักเรียนด้วยเหรอเนี่ย
นี่
โหแต่ของน่ากินมากเลยเนาะ
เออขากลับขากลับลูก เออเฮ้ยร้านนี้มันเน้นชาเขียวเลยว่ะ
มีร้านชาเขียว
เออร้านนี้น่าสนมันมีแต่ชาเขียว เออ
อุจิมัทฉะ อุจิมัทฉะ
โอ้ยแล้วหน้าดีอะ เราง่วงเราขโมยแน่
ง่วงมันเฝ้าเฝ้าของ ง่วงมันไม่ชอบแดดร้อน
มีคาเฟ่
เออจ้างมันเออไม่ต้องไปยุ่งกับมัน เนี่ยจิ้งจอกเก้าหาง
โอ้ยมีของด้วย น่ารักด้วย
เออว่ะน่ารักว่ะ เฮ้ยมีชูโรมี มีใส่นั่นด้วยว่ะ เขาเดินเร็วมากเลย มีคูรูมิใส่กิโมโนด้วย
อันนี้เป็นร้านราเมง เป็นร้านของที่ระลึก โอ้ย วันนี้นะคะเราก็มาถึงวัดน้ำใสแล้วนะคะ มาถ่ายรูปกันก่อน sorry sorry อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปดู
เฮ้ยนี่ไงคุณจะถ่ายวิดีโอ บางจอ
อันนี้นะคะเขาพามาดูวิธีชงชานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่า
เราต้องให้แอคหลัก
จะมีเทคนิคอะไร แต่น้องเฟิร์สบอกว่า แค่เทน้ำแล้วก็ชงแล้วก็คนคนคน
มักง่าย เป็นนะ เคยเห็นอยู่ในหนังเรื่องนึงอ่ะ เขาโยนลูกตาออกมาแล้วคนก็หัวใส่
อันนี้เดี๋ยวเราไปศาลเจ้า ฟูชิมิอินาริ ถ้าจำไม่ผิด ก็ จะเป็นศาลเจ้าที่ไปขอพรต่างๆ พอดีที่จอดรถจะต้องเดิน สักพักหนึ่ง อันนี้เป็นร้านค้าต่างๆ มาดูบรรยากาศ ที่เกียวโตกัน วากิวสเต็ก เทปันยากิ เทปันยากิ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็จะมาที่เกียวโตก็จะตาม สถานที่ ดังๆแบบนี้ วันนี้คนก็ค่อนข้างเยอะ นักท่องเที่ยวเยอะมาก อากาศดีมากเย็นสบาย ร้านนี่สเต็กเทปันยากิ โอ้ กล้ามปู ถ้าเกิดมาเองก็สามารถ มาเดินเที่ยวเล่นที่นี่ได้เลย ของกินเพียบ ที่นี่จะมีไอศครีม soft serve เยอะมากเลย อ่า อันนี้เป็นอีกร้านขนม มันแท่ง ค่ะ อ่า ร้านพวกนี้เขา
อันนี้คือวัดอะไรนะ
เขาอันนี้ก็จะบอกเอาแต่
ของ
รับแต่เงินสด
ดูอะไรนะ
นะ
แอลกอฮอล์หน่อยขอร้องจ้ะ
อันนี้ก็ดูน่ากิน
ขอแอลกอฮอล์
เออ อันนี้เป็นดังโงะ
อย่าลืมโค้งคำนับด้วย
มาถึงแล้ว
โค้งคำนับหน่อยสิ
ถ่ายรูปเนี่ยเราเดินตรงขึ้นไปเห็นเสาโทริอิไหมครับนะ
อ่าครับ
น่าเดินทะลุไปก็เดินไปทางขวาเนี่ยเราก็จะเจอเสาเรียงเรียงเรียงกันแล้วนะฮะ
อ๋อ
อ๋อ
นะ
แล้วไปขอพรก่อนเนาะ
เวลามาถึงตรงเนี้ยปุ๊บมันจะเป็นทางแยกให้เราเดินเข้าทางด้านขวาปุ๊บแล้วก็ออกทางด้านขวา
ครับ
แล้วก็ เลี้ยวมาทางด้านเนี้มันจะเป็นทางเดิน แล้วก็วนมารอบหนึ่งก็จะมามาตรงเข้าตรงเสานี้
อ๋อ ให้ไปทางขวา
ใช่
ให้ไปทางขวา
เขามีแผนที่เรียบร้อย
นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้
ค่ะ
นะฮะ
อ่า เดี๋ยวเราเดินไปขอพรก่อนนะคะ
ก่อน
เขาบอกว่าต้องเอาเหรียญนะคะเหรียญห้า
เหรียญห้าทำไมอะกูค่อยเยอะ
นี่ไงอันนี้ห้า
อาจจะเป็นที่นี่
ไม่ใช่
ห้าเยนหรอ หรือว่าห้าบาทก็ได้นะคะ
เออนี่ไงเนี่ยอันเนี้ยแหละ
เขาบอกว่าต้องโค้งคำนับ สองครั้งตบมือ ขอพร แล้วก็ค่อยโยนเหรียญ
ขอนั่งอีกที
แล้วก็คณะอีกท
ไม่รู้
ี ตามนี้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเดินไปเสาแดงนะคะอันนี้ก็จะเป็นจุด ถ่ายรูป ที่ทุกคนจะต้องมาถ่ายนะคะเรามาเดิน โอ้โหคนเยอะเหมือนกัน ตึงตึงตึง นี่นะคะ เดินต่อไป จุดถ่ายรูป เดินไหวไหมจ๊ะ แค่ไม่กี่ขั้นเองนะเนี่ย
ไม่ในตรงนู้น
นี่ อ่ะอ่ะ <laughs> ค่อนข้างสวยเลยที่นี่นะคะ จริงเขามีตำนาน แต่จำไม่ได้แล้วที่ไกด์เล่าให้ฟัง ประมาณแบบ เกี่ยวกับสุนัขจิ้งจอกนี่แหละที่เป็นสัญลักษณ์ของที่นี่ ค่ะ ก็จะเห็นมี ตามจุดต่างๆนี่อันนี้ก็จะเป็นแหล่ง จุดถ่ายรูปเลย ที่แบบ จริงๆคนเยอะอาจจะ ถ่ายลำบากนิดนึง นี่ ก็จะสวยมากเห็นไหมคะ
โอ้ย ขโมยด้านด้านมีตูดในนี้วะ เซ็งเลย
มันตรงต้องวนซ้ายมั้ง เนี่ยเสาก็จะเยอะมาก ด้านบนมีสลักตัวอักษรด้วยอ่ะแต่ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร ถ้าใครมาเองก็ มาจากพวก รถขนส่งก็น่าจะสะดวกอ่ะอันนี้เราจะกลับแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปหาของกินกัน ประมาณสองร้อยห้าสิบบาท
นี่ไงเขาจะหัก
อันนี้น้องเฟิร์สอยากจะกินนะคะ
โอ้เธอ
อ่า
ดูดิมันไหม้ข้างล่างต้องตัดออก ใช่ไหม
ร้านเมื่อกี้หมดนะคะ น้องเฟิร์สเลยมาซื้ออีกร้านหนึ่ง
เออเอาไหม
อ่ะให้ลูกค่ะลูกอยากได้
ดิสไป เขาเอาเงินสดเอาเงินสดแต่ไม่ได้ตอน
นี่นะคะก็จะมี รวมของกิน อ่า มีซูชิด้วย แล้วก็มากินแถวนี้ได้นะคะ
ป้าซื้ออะไร
นี่ค่ะ ก็มีร้านราเมงตรงนี้ อันนี้กินแบบง่ายๆก่อน
อยู่ใกล้กัน
แต่ก็น่า หน้าตาน่าอร่อยนะคะ มาดูกัน สรุปร้านราเมงเขาไม่ให้เข้าอ่ะ เขาบอกว่า ไม่ให้
เขาบอกว่า Japanese only
เขาบอก Japanese only
เชงเป็ด
ก็เลยเดี๋ยวหาร้าน หรือไม่ก็ไปกินเซเว่นก็ได้ค่ะง่ายๆ
โวยวายทิป ดอทคอม
dot com โอ้ยก็มีร้านพวกอะ อันนี้ดูดีนะ ตอนตอนเย็นก็อากาศหนาวเนาะ อันนี้เรามาช่วงต้นมิถุนายนเลย วิดูดีจัง ยากิโซบะ อ่า อันนี้มารีวิวโรงแรมนะคะ ก็ ห้องใหญ่ มีสองเตียงนะคะ ส่วนห้องน้ำ ก็โอเคเลยค่ะ แล้วก็ที่โรงแรมน่ารักมากเลยมีเสื้อมาให้ด้วยนะคะ ชุดนอน แนวญี่ปุ่นเลย